สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เพลงนี้ทุกคนต้องชอบนั่นก็คือ เพลงของนาคีนั่นเองค่ะลองทายกันซิว่าคืออะไรเพลงอะไร คู่ครองนั่นเองค่ะวันนี้น้องสตางค์จะมาร้องคู่ครองคีผู้หญิงนะคะมาฟังกันดูว่าน้องสตางค์จะร้องได้หรือเปล่านะคะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับไผมันบ่สำคัญมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนป่านใด ในหัวใจบ่เคยร้างรายังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีหยังมาพังทลายความหักเขาสองลงได้แม่ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกอดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาซ้ำบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจึงต้องจากลา คนที่เขาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของไทยกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ อันนี้ก็ใช่ตัวเอง ใครร้องได้ช่วยกันร้องตอนนี้ดูน้องสตางค์อยู่ด้วยนะคะ บ่มีเอียงมาพังทลายความรักเขาสองลงนายแม่ดินสลายยังมั่นคงคือตั้งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกอดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยานในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สนใจ ให้คองตาอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ เย้จบแล้ว <coughs> เป็นยังไงบ้างคะเพราะกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็คอมเมนต์ด้านล่างว่าเพราะไหมยังไงติชมยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องสตางค์กดติดตาม เยอะๆเลยนะคะให้เยอะๆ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 เลยนะคะนั่นก็คือเยอะๆเลยค่ะโอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะถ้าชอบ ติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจุ๊บๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย